สวัสดีค่ะ ชื่อ Natthakritta Vongtaveelap นะคะ วันนี้ตีเข้ามา 4 อันเดอร์พาร์นะคะ 2 วัน 6 อันเดอร์ค่ะ ทำไป 5 เบอร์ดี้ 1 โบกี้นะคะ รอบหลุม 10 จบที่ 4 อันเดอร์พาร์นะคะ พอมารอบหลุม 1 ตีได้อีเวนนะคะ วันนี้นะคะที่ทำสกอร์ลบได้ลึกกว่าเมื่อวานนะคะ ก็เพราะว่า approach นะคะ วันนี้ มันเข้าไปใกล้หลุมมากกว่าเมื่อวานนะคะทำให้มีโอกาสที่จะทำเบอร์ดี้ได้มากกว่านั่นเองนะคะ ส่วนรอบหลุมหนึ่งนะคะ วันนี้ จริงๆ โอกาสทำเบอร์ดี้มันก็มีค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในไลน์ที่สามารถอ่านออกได้ทันทีเหมือนรอบหลุม 10 นะคะ ก็เลยจบได้แค่อีเวนต์ค่ะ พรุ่งนี้แผนการเล่นนะคะ ก็คิดว่าเล่นตามเกมค่ะ ไม่ต้องบู๊มากแล้วค่ะ ก็ดูเกมไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ก็คิดว่าอยู่กับเกมของตัวเองดีกว่านะคะ